สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่รายการมหานคร Travel ค่ะ
มหานครทราเว ล
รายการมหานคร Travel ของเรานะคะ เป็นรายการที่จะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาท่องเที่ยวแล้วก็ท่องโลกไปกับพวกเรา โดยสถานที่หลักๆ ที่เราจะท่องเที่ยวกันนะคะพี่ลูกหมูก็จะเป็นสถานที่ในกรุงเทพมหานครของเรานี่แหละค่ะ
และวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สวนสัตว์พาต้าปิ่นเกล้า
ปิ่นเกล้า
ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นสวนสัตว์ในห้างติดแอร์ซะด้วยค่ะ
ค่ะและก็เมื่อไม่นานมานี้นะคะ ก็เพิ่งมีการปรับปรุงสวนสัตว์ในรูปแบบใหม่ด้วย แต่ก็ยังคงคอนเซปต์ของความเป็นวัยเด็กไว้ด้วยค่ะ ใช่ค่ะ แบบนี้เด็กๆต้องชอบมากแน่เลย เพราะว่ามันเก็บความทรงจำในวัยเด็กไว้เพราะว่าเด็กๆเนี่ยจะชอบมาเที่ยวสวนสัตว์ค่ะ แถมไฮไลท์ของที่นี่นะคะพี่ลูกหมูก็ยังมีกอริลลาบัวน้อยด้วยค่ะ ซึ่งกอริลลาที่นี่นะคะ เป็นกอริลลาตัวสุดท้ายของเมืองไทยแล้วด้วยค่ะ
งั้นก็พิเศษสุดๆไปเลยสิคะ เรามาสวนสัตว์ทั้งทีแบบนี้ เราก็ต้องแต่งตัวให้เข้ากับบรรยากาศหน่อยไหมคะ งั้นเราไปว้าแต่งตัวกันเลยค่ะ ไปกันเลย
ไปกันเลย ชาดา
ทาดา
นพวกเราก็ไปแต่งตัวกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ดูออกไหมเอ่ยว่าแต่งตัวเป็นอะไร
น่าจะเป็น ไดโนเสาร์หรือเปล่าคะ
ใช่แล้วค่ะ เป็นไดโนเสาร์นั่นเองค่ะ สีแดงน่ารักมาก
ค่ะ เมื่อกี้เราก็ได้ซื้อตั๋วราคาเข้ามาที่เรียบร้อยแล้ว ราคาเด็กจะอยู่ที่ 80 บาทนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ส่วนราคาผู้ใหญ่จะอยู่ที่ 120 บาทค่ะ แต่ว่าถ้าเด็กเนี่ยสูงไม่ถึง 90 เซนติเมตรก็จะเข้าฟรีนั่นเองค่ะ
แต่แค่ว่าแคปก็ยังไม่ถึง 90 ป่ะ
ไม่ถึง
อาจจะเกินมาเยอะแล้วด้วยซ้ำเนาะแต่ว่าถือว่าราคาไม่แพงเลยเนาะพี่ลูกหมูเพราะว่า
ใช่
ราคาในกรุงเทพประมาณนี้เราก็ถือว่าไม่แพงเนาะแถมยัง
เป็นสวนสัตว์ในห้างติดแอร์ด้วยใช่
มีแอร์ ใช่เป็นสวนสัตว์ติดแอร์ให้เราได้เดินเย็นฉ่ำๆตลอดการเดินชมด้วย
เหมาะกับประเทศไทยบรรยากาศร้อนๆอย่างนี้อากาศร้อนๆงั้นเดี๋ยวเราไปชมสัตว์กันเลยค่ะไปกันเลย
ใช่ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
และตอนนี้เราก็อยู่กันที่ชั้น 6 ซึ่งเป็นโซนสัตว์เลื้อยคลานนั่นเองค่ะ สัตว์ทุกตัวจะถูกจัดแสดงในตู้กระจกที่มีการจัดสภาพแวดล้อมและควบคุมอุณหภูมิให้เหมาะสมกับสัตว์แต่ละชนิดด้วยค่ะ นอกจากจะมีสัตว์เลื้อยคลานแล้วก็มีสัตว์น้ำ มีน้องปลาและเต่ามาแหวกว่ายอวดโฉมความน่ารักอีกด้วยค่ะแคปเจอร์
ค่ะและนี่นะคะตอนนี้เราก็อยู่กันที่ปลากระเบนน้ำจืดค่ะซึ่งมีชื่อว่าพระยาหรือปลากระเบนลาหูยักษ์นั่นเองค่ะซึ่งค้นพบนะคะเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม พุทธศักราช 2529 นั่นเองค่ะแล้วก็เป็นสัตว์น้ำจืดเป็นปลากระเบนน้ำจืดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเลยค่ะโดยมีเพศนะคะเป็นตัวเมียนั่นเองค่ะ
น้ำหนักที่พูดถึงเนี่ยมากถึง 210 กิโลกรัมด้วยค่ะ โดยนักวิชาการนะคะได้จำกัดชื่อให้ใหม่ว่าเป็นกระเบนเจ้าพระยานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราจะไปดูโซนหนูแกสบี้กันนั่นเองค่ะ สัตว์ตัวเล็กๆน่ารักน่ารักมากเพราะว่านี้รู้สึกจะใหญ่เกินตัวพวกเราไปมากเลย
ใช่ใหญ่กว่าตัวแคปอีกอะลูกหมู
ใช่แบบตอนแรกคิดว่าประมาณนี้ก็คิดว่าใหญ่แล้ว แต่นี่คือแบบ โอ้โห
ใหญ่มากที่แรกที่บอกว่ามันตัวใหญ่ไม่คิดว่ามันจะตัวใหญ่ขนาดนี้ด้วยซ้ำอ่ะ
ใช่ ในความคิดเรามันแบบว่าไม่ได้แบบว่าเวอร์ขนาดนี้ ใช่
อืม
งั้นเดี๋ยวเราไปโซนต่อไปกันเลยค่ะไปเลย และตอนนี้เราก็อยู่กันที่โซน Pata Exotic Studio ค่ะ โอ้โห ยิ่งใหญ่เลยสตูดิโอ
ยิ่งใหญ่จริงค่ะแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าสตูดิโอของเราหนูแกสบี้ค่ะ
หนูแกสบี้นี่คือน้องน่ารักมาก และหนูแกสบี้เนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอีกด้วยนะคะ มีถิ่นกำเนิดจากทวีปแอฟริกาใต้แถบเปรูเลย
ใช่แต่ว่ามีความน่ารักเนาะ
ใช่ น่ารักมาก
มันดูตัวกระปุกกระปิกน่ารักน่าแบบเอาไปเลี้ยงที่บ้านน่ะแต่เราก็คงดูแลได้ไม่ดีเท่าสวนสัตว์เขาหรอกเนาะ แต่ว่าน่ารักมากมีกี่เรามากันที่ โซนนี้กันบ้างดีกว่ายังอยู่กันที่พาต้า
ต่อไป
Exotic Studio เหมือนกันนะคะอันนี้เป็น
ใช่
Prairie Dog
เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเช่นกันค่ะกำลังนอนอยู่ นี
ทุก่คนคือมันนอนน่ารักมากอ่ะเหมือน
นอนแบบจุ่มหัวลงไปด้านล่าง
เด็กทารกแบบแรกเกิดแล้วก็แบบน้องหงายหน้าลงมานอนอะ
โอ้โหเอ็นดูเลย
ดูน่ารักอ่ะ แล้วก็ขนาดลำตัวนะคะก็มีความยาวกว่าหนูแกสบี้เมื่อกี้อีกเท่าตัวหนึ่งเลยหนูแกสบี้อยู่ที่ 20-40 อันนี้ประมาณ
โอ้
50-80
โหดูน้องกำลังแบบว่าโชว์แผงขนที่คอของน้องเลยแบบสง่างามมาก อีกัวน่าเนี่ยเป็นสัตว์เลื้อยคลานจำพวกกิ้งก่า แล้วก็กินทั้งพืชแล้วก็สัตว์เป็นอาหารค่ะ สามารถพบกระจายพันธุ์ในประเทศเม็กซิโกค่ะ แล้วก็แถบอเมริกากลางรวมทั้งเกาะต่างๆ ในภูมิภาคแคริบเบียน แล้วก็พอลินีเซียค่ะ ใกล้คือแบบว่าเห็นเกล็ดของน้องนี่คือโอ้โห
เขาเรียกว่าอะไรแผง
ละเอียดมาก อ๋อแผงลำคอ
แล้วก็แผงลำคออะไรเงี้ยมันถือว่าเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่มีขนาดใหญ่อีกชนิดหนึ่งเลยนะ เพราะว่าถ้าเรานึกถึงสัตว์เลื้อยคลานที่มีขนาดใหญ่เราก็นึกถึงพวกตัวเงินตัวทองจระเข้อะไรพวกนี้เนาะ
อ๋อมังกรโคโมโดอะไรพวกนี้ไป
ใช่ ค่ะแต่ว่าดูดิผงกหัวอันนี้คือสัญลักษณ์แบบ
เอาโอ้ น้องรับทราบ
รับทราบหรือเปล่าว่า เรามาเยี่ยมชมนะอะไรอย่างเงี้ย
อนุญาตให้ถ่ายละ
เมื่อกี้ก็คือไม่ได้หันหน้ามาทางนี้นะคะแต่พอเห็นพวกเรามาก็เลย
เห็นกล้องปุ๊บ โชว์สักหน่อย
ทักทายสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเจ้าแม่นาคี
เจ้าแม่ แล้วดู
เทวาลัยไง
ประติมากรรมแบบเทวาลัยแบบยุคขอมเลยค่ะ
พูดปุ๊บเหมือนสร้างขึ้นปั๊บเพื่อพวกเราเลย
มันสร้างขึ้นมาเพื่อให้เจ้าแม่นาคีได้กลับสู่บ้านเดิม
อ๋อ โอ้โห งั้นเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ
ลูกหมูมานี่แล้ว อันนี้ก็เหมือนแบบเป็นความเชื่อเนาะว่าอย่างที่บอกว่างูมันชอบอยู่ในที่ชื้นๆแล้วแบบเทวาลัยสมัยก่อนนะคะมันก็
มีความชื้น
มีความชื้นเพราะว่ามันเป็นหินที่สามารถกักเก็บความชื้นได้เป็นอย่างดีค่ะเขาก็เลยออกแบบจำลองให้เป็นหินเหมือนที่อยู่ในเทวาลัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนให้อยู่ในสมัยก่อนอะไรเงี้ยเพื่อจะได้กักเก็บความเย็นแล้วก็เปิดแอร์ให้อุณหภูมิที่พอเหมาะพอดีแก่น้องงูนะคะแล้วงูในที่นี้ก็มีงูหลากหลายชนิดมากแล้วก็มีทั้ง ตั้งแต่รุ่นเล็กไปถึงรุ่นใหญ่เลยทีเดียว แต่ที่สะดุดตาเมื่อกี้ก็คืองูชื่อน้องมันแก้ว
น้องมันแก้วเป็นงูหลามขาวนั่นเองค่ะตัวสีขาวเผือกเลยใช่แล้วก็มีลำตัวที่ยาวมากด้วยแต่ว่าน้องนอนขดตัวอยู่ข้างใน กล่องของน้องนั่นเองค่ะ
น้องมันแก้วอาจจะเพี้ยนมาจากอีคำแก้วหรือเปล่า
อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่า
เป็นไปไม่ได้ค่ะเป็นไปไม่ได้อย่าเชื่อนะคะน้องมันแก้วก็คือเป็นชื่อที่ทางที่นี่เขาตั้งให้นั่นแหละ
อาจจะสีขาว อาจจะสีขาวเหมือนเนื้อมันแก้วที่เป็นผลไม้
ใช่ค่ะ
ค่ะเราชมสัตว์ชั้น 6 จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรียกได้ว่าจุใจเต็มอิ่มกันเลยทีเดียวต่อไปเราจะไปที่ชั้น 7 ค่ะซึ่งเป็นโซนกลางแจ้งนั่นเองค่ะ
ค่ะได้ค่ะว่าโซนกลางแจ้งเนี่ยมีสัตว์มากมายเลยทีเดียวแล้วก็ยังสามารถซื้ออาหารป้อนน้องสัตว์ได้ด้วยค่ะ
ได้เวลาเสียตังค์กันแล้วเพราะว่าน้องสัตว์เนี่ยน่ารักมากเราเองก็เอ็นดูน้องด้วย
ใช่ค่ะแต่อาหารก็คงไม่แพงขนาดนั้นหรอกเราก็ยังจะได้แบบทำเป็นการทำบุญไปด้วยให้อาหารสัตว์แล้วก็ได้เซลฟี่กับสัตว์ข้างบนด้วยค่ะแล้วจะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนชั้น7กันเลยค่ะไปเลยค่ะ
ไปกันเลย
เอาละค่ะตอนนี้นะคะ พวกเราก็มาอยู่กันที่ชั้น 7 เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะโดยชั้น 7 ของเราเนี่ยจะมีทั้งแบบพวกโซนม้าแคระพวกแพะไว้ให้เราไว้ได้ให้อาหารด้วยค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าน้องๆม้าแคระกับแพะเนี่ยน่ารักมาก เดี๋ยวแคปกับลูกหมูจะพาคุณผู้ชมเข้าไปให้อาหารน้องอยู่ข้างในกันค่ะ
ตรงนี้เองนะคะก็จะมีนกด้วยนกที่เขานำมาแสดงก็จะมีหลากหลายชนิดเลยด้วยกันทั้งนกฟลามิงโก้นกฮูกนกแก้วไปจนถึงนกเงือกค่ะแต่ละชนิดเองก็มีลักษณะที่สวยงามแตกต่างกันออกไปซึ่งตอนเราเดินชมเนี่ยน้องนกก็ส่งเสียงร้องออกดังกังวานตลอดเวลาเลยค่ะ
ดูสีตัวนี้ กินแตงได้แสดงว่าไม่ใช่ลูกสาวนะลูกหมู ถ้าตัวไหนไม่กินแตงเขาถือว่าเป็นลูกสาวนะคะ
ไหน
เพราะว่าถือว่าเทคยาคุมมา
ตัวนี้กินถั่วไหม เฮ้ย
ใครที่สนใจอยากจะมาให้อาหารน้องแพะน้องแกะน้องม้าแคระนะคะ ก็สามารถมาซื้ออาหารที่นี่ได้เลยเขามีจำหน่ายอยู่ถุงละ 20 บาท ถ้าเป็นตะกร้าแบบนี้ก็ตะกร้าละ 100 บาทเท่านั้นเองค่ะ
ไม่กล้าให้มะเขือเทศ
อาหารตรงนี้นะคะเราก็ ให้ได้ทั้งหมดนี้เลยนะคะ ทั้งข้างในแล้วก็ส่วนข้างนอกนี้ด้วย ถ้าฝั่งไหนเขาไม่ให้อาหารสัตว์เขาก็
ไม่อนุญาต
ใช่ไม่อนุญาตเขาจะเขียนข้างหน้ากรงว่า
ใช่
ไม่อนุญาตให้อาหารสัตว์นะคะ
ไม่กล้า
ลูกหมูคิดว่าไงน่ารักปะ
น่ารักแต่ว่ามันกินรุนแรงไปหน่อยอะ
หรือว่าน้องอาจจะอิ่มแล้วหรือเปล่าที่จริงอะ
ดูลิ้นมันดิ
มาให้ตัวใหญ่บ้างปะ
ไปดีกว่า
เดี๋ยวเอาเข้าไปให้ข้างในด้วย
โอ้โห โอ้ยน่ากลัว อุ้ย
อุ้ยอยากแบบให้มันกินถั่วบ้างอยากแบบเหลือแตงมาให้ลิงกินบ้างว้าย ว้าย
อร่อยบ่ แซ่บบ่ล่ะ
เออ
แบบ ไม่กล้าให้มะเขือเทศอะ เราไปให้ม้าบ้างได้ไหม
ป้าเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันด้วยนะคะ
ใจไม่เอ้า
อุ้ยแต่ว่าตัวนั้นน่ารักมาก ลิงเผือกค่ะทุกคน
โอ้ตัวขาวกว่าเราอีกอะ อุ้ยดูไข่ดิ
ตัวผู้นะคะนี่
เนาะอุ้ย
เห็นลูกหมูเราชอบหรือเปล่า
ชอบอุ้ย
เราให้ได้ป่ะ
ให้มือ
นี่ค่ะตรงนี้โอเคมากเลยนะคะเขาจะมีเขียนเตือนด้วยว่าเพื่อสวัสดิภาพของทุกท่านและบุตรหลานอย่ายื่นส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายเข้าไปชิดกรงมากเพราะว่ามันเคยเกิดเหตุการณ์ที่แบบเรายื่นเข้าไปใกล้ๆแล้วแบบ
เฮ้ยดมด้วย มีเกิดอันตราย
สัตว์ มันดึงเราอ่ะมันคิดว่าเราแบบจะไปทำร้ายมันมันก็เลยแบบ
ทำร้ายมันก็ป้องกันตัว
ป้องกันตัวอะไรอย่างเงี้ยทางที่ดีเราก็อย่ายื่นเข้าไปใกล้มากเนาะเนี่ยเขาก็ทำที่กั้นไว้ให้อยู่แล้วก็อย่ายื่น
ใช่ใช่ใช่
ให้มันเลยเถิดเข้าไปจนมันสามารถดึงได้อะไรเงี้ย
แบบทะลักทะลวงเกินไปอย่างงี้นี่ค่ะลิง
เฮ้ยฝั่งนี้บ้างดีกว่า เออ
ตัวนี้กวักเรียกอันนี้เป็นลิงเสนมาจากอ๋อเป็นพันธุ์ผสมหรือเปล่าไทยจีนมาเลเซีย
ไทยจีนมาเลเซีย
โอ้โหสามสัญชาติเลย
โอเคเชื่อแล้วว่าตัวนี้ท่าทางที่จะแบบ หิวมากอ่ะลูกหมูดูดิเรียกไม่หยุดเลย
อันอุ้ย น้องหน้าแดงด้วย
พอยางอิ่มยางลูก
พอย่างพุงป่องกันแล้วเราอะ
อิ่มเนาะโอเคไปได้
<laughs> บาย นี่แล้วเราก็อยู่หน้ากรงน้องปังปอนนั่นเองเป็นลิงอุรังอุตังตอนนี้น้องอายุแค่12 ปีแต่12 ปีคือตัวขนาดนี้แล้วนะ
ใช่อายุลิงเมื่อเทียบกับอายุคนมัน
สูง
ห่างกันมากอยู่นะ
ใช่ สูงสุดเห็นเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าอยู่ได้ถึง45 ปีเลย
แต่ตอนนี้น้องอายุ12 ปีก็ยังเหลืออีกยาวไกลแต่ว่า
โอ้ โอ้ยดู
ไม่สามารถให้อาหารน้องได้นะคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่า
น้องจะ
น้องค่อนข้างที่จะแบบ
ดื้อนิดนึง
ดื้อนิดนึงชอบดึงคนเวลาแบบยื่นมือเข้าไปให้อ่ะค่ะ
ใช่อุ้ยแต่ดูน้องโชว์กายกรรม
โหแต่น้องโชว์อ่ะ
พอมีกล้องปุ๊บโชว์เลย
ลูกหมูเรามาถ่าย
อย่างนี้เราก็ต้องเก็บภาพกันสักนิดนึงไหมคะ
รูป มาถ่ายรูปร่วมกับน้อง
ปังปอนขอถ่ายรูปด้วยหน่อยเด้อไหน
โอเค
นี่โอ้โห
เจ๊ค่าไม่หยุดเลย
รู้ว่ามีกล้องปุ๊บ
แต่ว่าอันนี้คือตัวผู้หรือตัวเมียนะ
โชว์ใหญ่ เป็นตัวผู้ค่ะใช่
ตัวผู้มีหน้าล่ะเห็นสาวๆก็คือเก๊กเชีย
ฉ่ำเลย
ข้างหน้านู้นมี
เป็น
วัวน้อย
ใช่เป็นกอริลลาที่เราเกริ่นไว้ตอนแรกที่เป็นไฮไลท์ของสวนสัตว์นี้เลย
งั้นเดี๋ยวเราพาไปดูไฮไลท์ประจำชั้นนี้กันเลยดีกว่าค่ะ และตรงนี้นะคะก็จะมีข้อมูลของกอริลลาติดอยู่ด้วยค่ะกอริลลานะคะส่วนใหญ่พบในแถบ
แอฟริกาตะวันตก
แอฟริกาตะวันตกบริเวณเส้นศูนย์สูตรเช่นพวกคองโกเทือกเขาวียูรังกานะคะเป็นลิงขนาดใหญ่ที่สุดและแข็งแรงที่สุดค่ะ แล้วก็ตัวเมียนะคะเขาจะมีขนาดเล็กกว่ากอริลลาตัวผู้นะคะกอริลลาเนี่ยมีอยู่2สายพันธุ์คือสายพันธุ์ภูเขาและสายพันธุ์พื้นราบ ซึ่งอายุผสมพันธุ์ของเขานะคะก็จะผสมพันธุ์ตั้งแต่12 ปีเป็นขึ้นไปนะคะแล้วก็ตั้ง
ตั้งแต่เด็กเลย
ใช่แล้วก็ตั้งท้องพอๆกับคนเลย
คนเลย8 ถึง 9 เดือน
8-9เดือน อายุเฉลี่ยของกอริลลานะคะก็จะอยู่ที่ 40-50 ปีนะคะ
เรียกว่าก็อยู่นานเหมือนกันเนาะสำหรับสัตว์เนาะใช่
เพราะว่าที่เขาอยู่นานอาจจะเป็นเพราะว่าเขากินพืชผักผลไม้เป็นอาหารด้วย
สุขภาพดีไปอีก
จะสุขภาพดีก็เลยแบบมีอายุที่ยืนยาว
ยืนนานใช่ค่ะ โอ
และตอน้นี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่หน้ากรงกอริลลาแล้วค่ะชื่อว่าน้องบัวน้อย
ใช่
น้องบัวน้อยอายุเท่าไหร่นะคะ
อายุ36 ปีนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราถามเจ้าหน้าที่มาแล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าอายุ36 ปีเป็นกอริลลาที่เหลือตัวสุดท้ายแล้วด้วยของประเทศไทยเรานะคะ
ตัวสุดท้ายของประเทศไทยเลยนะ มันน่าพิเศษตรงที่เป็นตัวสุดท้ายนั่นแหละเราดูท่าน้องดู
ดูสิคะมันน่ารักมาก ซึ่งเราควรอนุรักษ์ไว้นะคะ เพราะว่าถ้ามันสูญพันธุ์ไปเนี่ย ก็คือไม่รู้ว่าจะหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาจากไหนแล้ว
ใช่
แต่ว่าอันนี้มันเป็นตัวเมียใช่ปะ ที่เจ้าหน้าที่บอก
ตัวเมียหรือตัวผู้นะ
เออ ไม่แน่ใจ <laughs> ไม่แน่ใจนะคะว่าเพศของมันคือตัวอะไร แต่ว่ามันน่ารักมากดูดิ เหมือนมันรู้ว่าเรามาถ่ายเลยแล้วแบบแอคใหญ่เลยเหมือนลิง กอริลลาไม่ลิงอะไรนะ ลิงชิมแปนซีเมื่อกี้เลย
ลิงซิมแปนซีอันนี้อุราอุตัง
เออลิงอุรังอูตังเมื่อกี้เลย
อันนี้อุราอุตัง ซิมแปนซี โอ้โห แคททำอะไรอยู่คะเนี่ย
แค่ก็อยากอยู่ในอุ้มมือของกอริลลาจากแอฟริกาบ้าง
แหมอบอุ่นเลยทีเดียว
ก็น้องหล่ออะแค่
อุ้ยตายแล้วน้องหล่อ แต่ก็
แอบชอบกอริลลา เราไปดูสัตว์อื่นกันดีกว่าเพราะว่าโซนนี้มันจะเป็นโซนพวกสัตว์เลื้อยคลานนะ
แต่ก็ยังมีสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยอย่างเช่นหนูแกสบี้ด้วย
ตรงนี้ก็จะ
และตอนนี้เราก็อยู่กับสมาชิกใหม่ของสวนสัตว์พาต้าปิ่นเกล้านั่นเองค่ะ นั่นก็คือน้องคาปิบาร่านั่นเองค่ะนี่น้องมีชื่อด้วย2ตัวน้องชื่อว่าทอดมันกับ ถั่วต้มนั่นเองใช่
ใช่ค่ะทอดมันกับถั่วต้มนะคะ ซึ่งคาปิบาร่านะคะก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมจำพวกหนูฟันแทะนะคะ ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ ซึ่งตัวโตที่สุดของเขานะคะ จะมีน้ำหนักมากถึง 60 กิโลกรัมด้วยค่ะ เป็นสัตว์ที่อยู่ในโซนแอฟริกาใต้
หนัก
เขาจะชอบอยู่กันแบบเป็นกลุ่มเป็นฝูงค่ะ ซึ่งกลุ่มฝูงของเขาเนี่ยจะมีตั้งแต่ 20 ถึง 100 ตัวขึ้นไปเลย
โอ้โห
แล้วก็อาศัยอยู่ตามแหล่งน้ำค่ะ เพราะว่าสังเกตได้นะคะว่าเขาจะชอบ
แช่น้ำ
ลงไปแช่น้ำเนี่ย เมื่อกี้เขาก็ยังแย่งกันแช่น้ำอยู่เลย ทั้งที่น้ำตรงนี้คือแบบบ่อใหญ่มากนะคะ ก็คือไปแย่งกันแช่อยู่ในที่เล็กๆ
อาจจะเพราะว่าตรงนู้นมันเป็นโซนส่วนตัวเป็น introvert คาปิบาร่าเป็น introvert นั่นเองค่ะ
ค่ะ โดยชื่อที่เขาเรียกแต่ก่อนนะคะ เหมือนมันจะเพี้ยนมาจากคำว่ากะปิปลาร้า หมามะพร้าว
อ๋อ
แล้วก็หมูกีวีจนในที่สุดเนี่ยก็กลายมาเป็นกะปิบาร่าคาปิบาร่าใช่
อ๋อคาปิบาร่า
มันน่าจะเพี้ยนมาจากคำว่ากะปิปลาร้าอะไรประมาณนี้
อ๋อมันเพี้ยนมาอ๋อก็เลยเป็นคาปิบาร่า
ใช่ ใช่ค่ะ
เก๋เหมือนกันนะคะเนี่ยชื่อโอ้โห
แล้วน้องก็กินพวกผักเป็นอาหารนะ แต่ว่าตอนนี้เรา ไม่สามารถให้อาหารได้นะคะ
ทางเจ้าหน้าที่ ไม่อนุญาตให้อาหารสัตว์นั่นเองค่ะใช่เดี๋ยวเราไปดูโซนกันต่อไปเลยค่ะ
แล้ว
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่กันที่โซนสุดท้ายเองซึ่งเป็นโซนม้าแคระพันธุ์เชตแลนด์นี่โอ้โหภาษาอังกฤษยังได้
โอ้ชื่อพันธุ์ก็เท่มาก
สุดๆเลย
เชดแลนด์
แต่มีสิ่งที่เท่กว่าชื่อพันธุ์คือทรงผมของน้องม้า
ทรงผม
ตัดหน้าม้าเหมือนกันเลย
ทรงผมเท่มากอ่ะ
เหมือนกันเลย
อยากลองตัดทรงนี้บ้าง
นี่เดี๋ยวเรามาให้อาหารกันเลยดีกว่าดูท่าทางน้องจะหิวด้วย
เราให้อาหารเราก็เหลือไม่เยอะแล้วนะเราก็จะให้
ให้เป็น
โอ้
โอ้โห
ลูกหมูให้บ้าง
หาเหลือมะเขือเทศ
เห็นว่ากลัวอยากจะแบบให้ลองบ้าง
โอ้โหแปรงฟันบ้างนะ
ก็เงยหน้าขึ้นมาดีๆก็ได้จะมา ขอกินต่ำๆเอ๊ะหรือว่าการที่มันแบบขอเรากินต่ำๆใต้ช่องอันนี้ก็คือแบบ มันปวดคอหรือเปล่า
ปวดแต่อย่างเงี้ยน่าจะปวดกว่าอย่างนี้ปวดกว่า เดี๋ยวเราให้อาหารกันตรงนี้ให้น้องม้าแคะให้หมดเลยดีกว่า นี่ เรียกได้ว่าสวนสัตว์พาต้าปิ่นเกล้าเนี่ยเป็นทั้งแหล่งพักผ่อนหย่อนใจเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในกรุงเทพด้วยแล้วก็เป็นสถานที่ในความทรงจำของคนยุค 90 ด้วยค่ะ
ค่ะแล้วสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะมาเที่ยวชมเหล่าสัตว์น้อยใหญ่นะคะหรือย้อนวันวานไปกับพวกเราเนี่ยก็สามารถมาที่สวนสัตว์พาต้าปิ่นเกล้าได้นะคะโดยโซนสวนสัตว์นะคะจะอยู่ที่ชั้น 6 และชั้น 7 ค่ะถ้ามาที่ชั้น 7 นะคะก็จะอากาศร้อนหน่อยนิดนึงเนาะเพราะว่าเป็นโซน outdoor ค่ะแต่ถ้าใครอยากเย็นสบายก็มีโซนสัตว์เลื้อยคลานนะคะอยู่ที่ชั้น 6ค่ะเป็นชั้นที่มีแอร์แล้วก็มีโชว์ด้วยในบางวันก็ต้องติดตามทางเพจนะว่าเขาจะแจ้งว่ามีโชว์วันไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชั้น 6 นั่นเองค่ะ ใช่ค่ะสำหรับ EP หน้านะคะพวกเราจะพาไปท่องเที่ยวท่องโลกที่ไหนก็อย่าลืมติดตามชมไปพร้อมกับพวกเรานะคะกับรายการมหานคร Travel ค่ะ
มหานคร Travel ค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ